เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
13 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเผยนะคะนายกรัฐมนตรีเห็นชอบที่จะช่วยผู้ประกันตนมาตรา 33 ในโครงการเรารักกัน นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะกล่าวภายหลังเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะโดยบอกว่านายกรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือแรงงานผู้ประกันตนมาตรา 33 ค่ะในโครงการเรารักกันโดยนายกรัฐมนตรีอยากให้ครบทุกคนที่มีสิทธิ์ดังกล่าวส่วนเงินจะได้คนละเท่าไหร่และออกมาในรูปแบบไหนนั้นต้องรอหารือในรายละเอียดอีกครั้งแต่เบื้องต้นรูปแบบจะเหมือนโครงการเราชนะโดยนำเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วยพร้อมยืนยันว่าคนในครอบครัวมาตรา 33 จะให้ทุกคนซึ่งมีอยู่ประมาณ 11 ล้านกว่าคนสำหรับเงื่อนไขผู้ที่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนั้นนายกรัฐมนตรีให้ความเห็นตามกระทรวงแรงงานเสนอนั่นคือคงเหลือแค่เงื่อนไขเดียวคือผู้ที่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นายสุชาติกล่าวต่ออีกว่าเรื่องของจำนวนเงินต้องกลับไปทำตัวเลขอีกครั้งแต่จะอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทถึง 4,500 บาทโดยจะเป็นการแบ่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์เช่นเดียวกับเราชนะโดยอาจจะให้ประมาณสัปดาห์ละ 1,000 บาทซึ่งคาดว่าโครงการนี้จะเริ่มจ่ายให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ ทางนี้นายสุชาตินะคะกล่าวต่ออีกว่าอย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องของเงินชดเชยมาตรา 33 จะได้ข้อสรุปภายในวันศุกร์นี้โดยจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเร็วที่สุดภายในสัปดาห์หน้าแต่หากไม่ทันก็เป็นอีก1สัปดาห์โดยหลังจากนี้จะเปิดให้มีการลงทะเบียนออนไลน์ส่วนคนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็ต้องลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันโดยย้ำว่าผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องเข้าเงื่อนไขหลัก3ข้อค่ะคือเป็นคนไทยมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาทและเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ซึ่งคาดว่าผู้ที่จะมีสิทธิ์ที่จะเข้าเงื่อนไขอยู่ที่ประมาณ 9 ล้านคน ดูต่อกันที่ศบคค่ะยังคงแสดงความเป็นห่วงโควิดนะคะของสมุทรสาครและกรุงเทพมหานครของงดจัดปาร์ตี้ที่เสี่ยงค่ะจ่อฟันผิดและยืนยันยังไม่มีผู้ติดเชื้อผ่านยานพาหนะในระบบขนส่ง นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบคเปิดเผยค่ะว่าที่ประชุมสปก.ศบคและกระทรวงสาธารณสุขได้พูดคุยกันเรื่องการนำเสนอข้อสรุปเชื่อมโยงยานพาหนะจะทำให้ติดโรคบ้างหรือไม่อย่างเช่นรถไฟฟ้ารถไฟมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือเรือเป็นต้นโดยข้อสรุปข้อมูลยังไม่มีการยืนยันนะคะว่ามีการติดเชื้อโดยยานพาหนะโดยการติดเชื้อส่วนใหญ่เชื่อมโยงจากการสัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้ามากกว่าที่จะอยู่ในยานพาหนะในระบบขนส่งซึ่งก็ยังคงต้องเก็บข้อมูลกันต่อไปค่ะแต่สิ่งสำคัญคือเบาใจได้แต่อย่าวางใจและยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ ส่วนเรื่องการแข่งขันแบดมินตันนานาชาติที่จบไปแล้วนะคะที่ประชุมสปก.ศบค.ก็บอกว่าได้รับคำชมจากทั่วโลกซึ่งทางทีมสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่ามีนักกีฬาเดินทางเข้าประเทศไทยทั้งหมด 832 คนจาก 23 ประเทศซึ่งสามารถทำระบบบับเบิลให้เดินทางในที่เฉพาะเจาะจงซึ่งพบว่ามีผู้ติดเชื้อมา 10 รายค่ะออกจากการแข่งขันไป 4 รายเพื่อเข้ารับการรักษาและอีก 6 รายเป็นการติดเชื้อเก่าก็สามารถแข่งขันได้ทางนี้กรณีจังหวัดมหาสารคามการสอบสวนโรคในตอนนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้พูดถึงและติดตามสถานการณ์พบว่าคลัสเตอร์มีทั้งหมดรวม 21 รายค่ะเป็นคนในจังหวัดมหาสารคาม 17 รายราชบุรี 3 รายและขอนแก่น 1 รายซึ่งก็ติดตามกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดนะคะ 4,149 รายมาตรวจ 2,477 รายไม่พบเชื้อรอผลตรวจอีก 1,672 รายซึ่งนายแพทย์ทวีสินระบุว่างานเลี้ยงรื่นเริงถือว่าเป็นความเสี่ยงนะคะทางกฎหมายอาจมีผลบังคับใช้เพื่อให้อยู่ในเกณฑ์เดียวกันค่ะซึ่งในฐานะโฆษกศบคก็ขอความร่วมมือจากประชาชนงดการจัดกิจกรรมที่เป็นลักษณะปาร์ตี้และการรวมตัวไปก่อนค่ะ ปิดท้ายกันที่เรื่องการเมืองค่ะสสภาคใต้พรรคพลังประชารัฐเคาะแล้วนะคะจะส่งอาญาสิทธิ์ลงเลือกตั้งซ่อมสสเขต3นครศรีธรรมราชสสภาคใต้พลังประชารัฐวันนี้นำโดยนายนิพันธ์สิริธรรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะและสสภาคใต้ของพรรคอาทินายรงบุญสวยขวัญนายสายันยุติธรรมนายสารพจน์สุขศรีเมืองได้แถลงข่าวเปิดตัวนายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณค่ะผู้รับสมัครรับเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างในเขต3นครศรีธรรมราชในนามของพรรคโดยยืนยันว่าพลังประชารัฐจำเป็นต้องส่งผู้สมัครลงชิงในพื้นที่นี้เพราะได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกพรรคภาคใต้และประชาชนในพื้นที่ที่ต้องการเพิ่มตัวเลือกเข้ามาเป็นผู้แทนประชาชนอีกทั้งพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่มีความชอบธรรมในการส่งผู้สมัครอีกแล้วเพราะสสเจ้าของพื้นที่เดิมถูกตัดสินในคดีทุจริตการเลือกตั้งและหากกรณีเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับพลังประชารัฐทางพลังประชารัฐจะไม่ส่งอีกแน่นอนส่วนเรื่องมารยาททางการเมืองเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาไม่มีในกฎหมายหากยังมีของดีประชาชนยังยอมรับก็ไม่ต้องกลัวอะไรแต่การบล็อกไม่ให้มีคนลงสมัครไม่ใช่วิถีของประชาธิปไตยที่จะต้องเปิดตัวเลือกให้ประชาชนได้เลือกทั้งนี้เชื่อว่าไม่มีรอยร้าวเพราะไม่ว่าพลังประชารัฐหรือประชาธิปัตย์ก็ไม่มีผลเสียต่อคะแนนเสียงของรัฐบาลเพราะยังไงก็เป็นรัฐบาลเดียวกัน จบการเสนอข่าว 13:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.